มันเจ็บหัว มันเจ็บหัวนี่แล้วก็ ตาก็บ่เห็นหง เป็นอย่างก็
เส้นเลือดไขมันอุดตัน
เส้นเลือดไขมันอุดตัน
อืม
3 ปีแล้ววะ
3 ปีแล้วมั้ง
ไปหาหมอ
ไปหาหมอ
หมอก็เอายาให้กิน3 อาทิตย์พุ่นนะแล้วก็นี่ตัดสินใจว่า เอ๊หลานเนาะหลานคนเนี้ย ไปหา อันฟังอันนี้ให้แม่แดบัดนี้ อัน META CONTACT นี่นั่นจำได้อยู่เนาะ วันนี้ให้หลานนี่ให้เปิดให้เขาเปิดวิทยุนะ
ครับ
ให้เขาเอาลองเอามากินเบิงบัดเนี้ย ก็คืออัน บทก็บ่เห็นนะบทเนี่ยบ่เห็นบทไตนี่บ่เห็นคันกัดตัวเองนั่นหูจักซื้อมากินเบิงเนาะ ส่งกล่องหัน คือแจ้งแจ้ง มันกึบนะแย่หูเข็มได้ แล้วยังแคนมันเนี่ย
อืม
แล้วก็บ่แจมแท้นะปีหนึ่งแล้วก็บ่เห็นแล้วก็บดก็บ่ฮู้จักว่าบดคันบ่มากัดมือบ่มากัดขานี่ก็บ่ฮู้เรื่อง
ครับ อืม
แง่หูเข็มนะเนาะหูเข็มน้อยๆนะ แง่ กูยังแง่หูเข็มได้ปะใช่ก่อนแง่บ่ได้เนาะ เบิดห้ากองเบิด6,000ตากับสมอง
ครับ
สมองนี่ นี่อยู่เลย META CONTACT เนาะบำรุงสายตาและกับสมอง
ครับ
ผู้ชมไปชื่อทานดู
ตอนแรกนี่มันมัวมาได้ประมาณ1 เดือนนะก็ไปที่เขาโฆษณาไอ้ยานี่ก็เลยยายก็ไป เพื่อนๆก็บอกเขาไปซื้อมากินเขาบอกว่าดีกินไอ้เพื่อนเป็นผู้ชายนะ
ครับ
เขากินมาเขาบอกว่าดียายดี ยายไปซื้อมากินก็ยายก็ไปซื้อมากล่องแรกไปซื้อกับสาวลำพูนนี่มากล่อง
ครับ
ไปซื้อมากินก็รู้สึกว่ามันก็ดีแต่มันก็ แจ่มขึ้นมาแต่นะ
ครับ
แจ้งแจ่มขึ้นมาดี นี่มันอย่าหมดแล้วยายไปซื้อมาแหมกล่องมากิน
ครับ
มันก็ดีแต่นี่ไปตรวจหมอก็เขาก็บอกว่ายายตายายอะดีไม่เป็นไรเบาหวานก็ไม่ขึ้นตาหมอแกก็บอกอย่างนี้
ครับ
กินวันละ1 เม็ดค่ะก่อนนอน
อ๋อ อืมครับ
วันละ1 เม็ดก่อนนอนเพราะว่าตานี่มันจะสว่าง
คือ
ไอ้ แบบขอบตานี่มัน จะไอ้นี่แบบขนตานี่แบบว่ามันจะมีอย่าง แบบยางแบบไอ้ นี่ติดอะ
อืม
ไม่ใช่ในตานะคะ
ครับ
แบบขนตา แต่ตานี่หมอก็บอกว่าดี ส่องไป
อืม
ไอ้ที่ หมอโรงพยาบาลเขามาตรวจนะ มาตรวจที่ อย่างก็โรงพยาบาลส่งเสริมที่บ้านเราเนี่ยอนามัยมัน เขาบอกว่าดี
ครับ
ตายายดี เพราะว่ารู้สึกว่าตามันดียายก็คุยให้เขาฟังนะ คุยให้เขาฟังแต่เขาอยากกินหรือไม่ตอนนั้นเพราะว่า มันคนต่างบ้านเนาะมันจะคนบ้านเดียวกันอยากยายกิน META CONTACT ดีรู้สึกว่าดีแต่แจ้งดี